8 ลัคนาราศี 5 วันเกิดต่อไปนี้ 13 เมษาดาวอาทิตย์ย้ายราศีเวลา 22:18 น.จากราศีมีนเข้าสู่ราศีเมษจะส่งผลให้ดวงเปิดได้แจ้งเกิดรุ่งเรืองร่ำรวยดังราชา จะเป็นราชาก็ได้ราชินีก็ได้นะคะเพราะว่าหลังจากที่ดาวย้ายแล้วดูเหมือนอำนาจวาสนาบารมีโดดเด่นนะทำอะไรก็จะเป็นที่สนใจมีโอกาสว่าดวงจะเปิดดวงจะไฉไลดวงจะยิ่งใหญ่ดวงจะสดใสดวงจะงดงาม มีโอกาสหยิบจับทำอะไรประสบความสำเร็จอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะเติบโตนะมีโอกาสเจริญรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ในธุรกิจหน้าที่การงานนะดวงความรักก็เฉิดฉายนะอำนาจมาวาสนาดีบารมีเด่นร่ำรวยซะขนาดนี้ความรักก็รุ่งเรืองรุ่งโรจน์มีแต่คนให้ความสนใจนะ มีโอกาสว่าสิ่งที่ทำไปนะทุกสิ่งทุกอย่างที่ลงทุนลงแรงไปจะส่งผลให้คุณตอบแทนกลับคืนมามีโอกาสเงินไหลกองมีทองไหลมาได้แก่8ลัคนาราศีและ5วันเกิดดังต่อไปนี้ได้แก่ชาว ลัคนาราศี เมษ ลัคนาราศีสิงห์ ลัคนาราศี มิถุนลัคนาราศีตุลลัคนาราศีธนูลัคนาราศีมีนลัคนาราศีมังกรและลัคนาราศีกรกฎ8ลัคนาราศีนี้นะและอีก5วันเกิดได้แก่คนที่เกิดในวันอาทิตย์ คนที่เกิดในวันอังคารคนที่เกิดในวันพุธคนที่เกิดในวันศุกร์และคนที่เกิดในวันเสาร์8ลัคนาราศี5วันเกิดนี้เตรียมตัวเลย13เมษาเป็นต้นไปดวงเปิดแล้วได้เฉิดฉายได้ไฉไลได้แจ้งเกิดนะมีโอกาสรุ่งเรืองรุ่งรวยรุ่งเรือง <laughs> นะรุ่งเรืองร่ำรวยรุ่งโรจน์นะมีความ เบิกบานมีเงินมีทองหลั่งไหลไหลมาเทมามีความสุขกายสบายใจนะมีชีวิตที่ เฉิดฉายไฉไลดั่งราชาตั้งแต่13เมษาเป็นต้นไป ใครแล้วทำนายอย่าลืมพิมพ์นายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ